เช่นเคยนะที่ผมทำเป็น แต่เขาขอเล่นเป็นอ้อมแต่ว่าไม่รู้จะได้อันดับที่เท่าไหร่นะ แต่ผมขอ เล่นเอาไว้ก็ให้แต่ใครขอไม่ได้นะจะให้เล่นตัวอะไรครับ ไม่ได้ skill อะไร ขอไม่ได้ ไปครับ ไม่ได้ ผมมีลูกซองโคตรเยอะอะทุกคน เฮ้ยมันตายได้ไงเนี่ย
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ผมต้องฟาร์มของก่อนนะครับ ก็ไปเรียกกับที่ นี้มันจะ ขอคอมโบนะครับอย่าให้เล่นคอมโบเลย ไปครับ อ้าว ครับเริ่มเจอ ไปภาคต่อเงียบ เงียบไปแป๊บนึง เปิดเหรียญมาแล้ว เฮ้ยเจอกระเป๋าผมไม่เคยเห็นนะ สงสัยผมยังไม่ได้สังเกตนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เจออะไรบางอย่าง เรายิงไม่ได้ศัตรูรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ต้องเล่น safe ๆหน่อย ผมนอกรอเลย ไม่ไหวแน่เลย ไม่ได้ที่หนึ่งหรอกครับ อาจจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะได้ที่10ไม่ก็19 18 16นี่แหละครับ ดับ ก็ไม่มั่นใจนะ อย่าให้มันรู้จุดเรานะ แล้วก็เราก็ไม่ควรอยู่นิ่งๆด้วย ทำไมไม่โดนวะ เห็นรถไหม อย่าให้มันขี่รถ ผมว่าผมตายแน่เลย ปีนไปแบบนี้ มีคนหรือเปล่าไม่รู้ ไปแคมป์บนนี้ก่อนนะครับ วงมาค่อยเปลี่ยนที่ อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นคนยิงกันครับ ทุกคนวงโคตรเร็วอะ ใช้รถก็ได้ โอ้โห ตายครับ ไม่ได้สกิล โอ้โห ไม่เล่นเหลี่ยม เราไม่ เอ้า ทำไมไม่ตั้งไอวอลตั้งแต่แรกวะ บวกครับ บวก บวก ขอจบไปก่อนนะครับ โอ้ อยากให้เล่นคอมโบอะไรก็ พิมพ์มาได้ครับ จบไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ปิ้ว